สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี พี พี วี มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ คันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ เป็นตัว สองจุด ห้า จี นะครับ เกียร์ Manual นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ รถที่เป็น พี พี วี เกียร์ Manual ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งคันนะครับ สุดหล่อเลยเป็น Toyota Fortuner สองจุด ห้า จี เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่นที่หายากและประหยัดน้ำมันมากจริงๆคันนี้นะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับ คันนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบสาม นะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วมีหลอด multi นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะครับ คือชุดโฉมของเขาด้านหน้าก็จะเป็นหน้ายักษ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหมือนในตัวอื่นๆที่เป็นปีตั้งแต่ปี สิบสอง ขึ้นมาจนถึง สิบสี่ นะครับ จะเป็นหน้ายักษ์หมดเลยนะครับ จะมีทั้งเครื่อง สองจุดห้า และ สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ Manual นะครับ และเกียร์ออโต้ แล้วก็มีขับสองและขับสี่เหมือนกันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับ ราคา ห้าห้าเก้า นะครับ คือประหยัดมากจริงๆนะ ผ่อนก็อยู่ประมาณหมื่นพัน หมื่นสองพัน ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนะครับ สุดสวยเลยคันนี้นะครับ ไฟท้ายก็เป็นโดนัทนะครับ ดวงแดงนะครับ โคมเป็นโคมแบบว่าโครเมียมนะครับ สวยๆเลย สองจุด ห้า จี นะครับ ทะเบียน สองสามสองหนึ่ง นะครับ คันนี้นะ เป็น พี พี วี ที่น่าใช้นะครับ ตอนนี้อากาศหนาวๆนะครับ ใครหารถนะครับ ไปเที่ยวนะครับ พาครอบครัวเดินทางไกลนะ ไปเที่ยวภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ก็ไปได้หมดนะครับ ช่วงนี้นะ ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไปได้หมดนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลย มีกันชน มีเซ็นเซอร์ด้านท้าย สอง จุดนะครับ ไฟท้ายโดนัทนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo นะครับ นี่นะครับ คาดหลังมีโลโก้ Fortuner มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ กระจกมีไล่ฝ้าติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เปิด เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูดีกว่านะครับ รถสวยๆนะครับ จริงๆรถมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่มีจองมีหลุด มีจองมีหลุด แต่วันนี้ผมเห็นมันไม่มีอยู่ในชีทที่จองรถนะ ผมก็เลยเอามาถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับ Fortuner สองจุด ห้า จี ปี สิบสาม คันนี้นะครับ ใครสนใจออกรถนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ รถเดิมๆ ท้ายเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีชนด้านท้ายมาแน่นอนนะครับ ไม่มีการตั้งบานใหม่นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆ ค้ำโช้คใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเบาะนะครับ ตรงพื้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องฟอกให้ใหม่นะครับ มันอาจจะมีคราบดำๆอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องแปลกใจเนาะ เดี๋ยวเราจะมีการฟอก ฉีดฆ่าเชื้ออะไรให้ใหม่ ตัวเบาะก็เป็นเบาะแขวนนะครับ เหมือนในตัวรุ่น ถึงรุ่นปัจจุบันก็เบาะยังเป็นเบาะแขวนอยู่นะครับสำหรับ Fortuner นะครับ ซ้ายขวานะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไมล์แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เป็นชุด ที่เก็บแม่แรงนะครับถุงเครื่องมือ นะครับ ตัวเบาะพับเก็บเรียบร้อยนะครับ เบาะแถวสองพับง่ายนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านบนนะครับสองช่องนะครับ และแอร์แถวแถวสองอีกสองช่องนะครับ แล้วก็มีด้านหน้านะครับ รถคันนี้เดิมๆนะครับ เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า G เกียร์ Manual นะครับ นี่เลยโลโก้ตัว G นะครับ สวยๆเลยนะครับ กระจก Toyota แท้ทุกบานอยู่แล้วนะครับ เน้นขายรถเดิมรถสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังคานิดนึง นะครับ หลังคาเดิมๆไม่มีผุนะครับ นี่ดู กระจกกระจกนะครับ Toyota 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 นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เน้นขายรถเดิมนะครับ นี่ ภายในห้องโดยสารนะเป็นสีเบจนะ ตัวเบาะก็เป็นสีเบจนะครับ รถปี สิบสาม ไมล์แสนกลางๆ ถือว่าปกติมากเลยนะครับ วิ่งปีละไม่กี่หมื่นเองนะ หมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แผงประตงประตูอะไรนะ เดิมหมดนะครับ นี่นะเม็ดอาร์คโรบอทอะไรยังเดิมอยู่ทุกจุดเลยนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์นะ แผงประตูนี่หุ้มด้วยหนังสีเบจเดินด้ายคู่มานะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นสีเทา มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ ตัวเบาะอันนี้ก็ต้องแจ้งตรงๆนะ ก็มีการทำหุ้มมาใหม่นะครับ แต่เบาะจะเป็นดีไซน์เดิมนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ มีที่เท้าแขนเรียบร้อยนะครับ หุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะสะอาดไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ มีแอร์นะครับ แถวสองแล้วก็ปรับสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ พี พี วี เกียร์ธรรมดานะครับ จริงๆผมก็ว่าน่าเล่นนะ เอาไว้ลุยนะ แต่คันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ราคา ห้าห้าเก้า เท่านั้นเองนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ราคา ห้าห้าเก้า นะครับ ตัวเบาะนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เป็นสีเบจนะครับ นี่นะ ใครสนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุด ห้า จี นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบาะเป็น Manual นะครับ คือหลายๆอย่างใน detail ภายในเขาอาจจะเหมือนในใน Vigo Champ นะครับ แม้กระทั่งจอวิทยุ พวงมาลัย เกียร์ เบาะอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเป็นใน body รถครอบครัวนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะลงรถที่เป็นรถครอบครัวบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าจะปลายปีแล้วนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับ ก็แบบพาครอบครัวไปเที่ยวหรือเดินทางไปตามต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองมาเลือกดูได้นะครับ Fortuner เรามีตั้งแต่ปี สิบเอ็ด นะ หน้ายักษ์ หน้าแชมป์ จนถึง All New ตอนนี้มี Legender กำลังเข้ามาแล้วนะครับ อีกสี่คันนะ เป็น Legender มีสีขาวสีดำมีครบหมดนะครับ ใครที่ไม่อยากรอรถป้ายแดงก็มาเลือกดูรถกับเพชรยนต์ได้นะ ไมล์นี่หลักร้อยนะครับ ผมเห็นไมล์ Legender ก็อยู่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ รถเข้าวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ อ่า เดี๋ยวมาต่อกันคันนี้แล้วกันนะ หน้าแชมป์นะครับ เป็นเกียร์ Manual นะ แต่กระจกไฟฟ้าหมดทุกจุดนะครับ ปรับอะไรเหมือนเดิมเลย เหมือนในตัวเกียร์ออโต้เลยนะครับ คอนโซลคอนโซลอะไรเหมือนกันที่วางแก้วน้ำนะครับ แอร์นะครับ ปกตินะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ รับสายบางสายนะครับ ก็เพิ่มเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับ เรือนไมล์แท้ๆเดิมๆนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะ เป็นสีเบจนะครับ ตัดกับสีเทาเข้มๆนะ รถสะอาดนะครับ รถสะอาดมากคันนี้นะ วิทยุก็เป็นวิทยุเขาเรียกเป็นวิทยุสองดินเดิมนะครับสองดินก็คือว่ามันใส่ CD ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นจอที่เป็นเนก็ได้นะ เราไปเปลี่ยนข้างนอกก็ได้นะครับ แต่อันตัวเนี้ยก็เป็นตัววิทยุสองดินธรรมดานะครับ ก็ตามรุ่นของเขานะเป็น สองจุด ห้า จี ตัวตัวแอร์ก็เป็น manual นะครับ คือจริงๆเหมาะเอาไว้รถสำหรับแบบเป็นพวกสายแคมป์หรือว่าใช้ในครอบครัว สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นไฟแอร์หลังไฟกระจกไล่ฝ้า ไฟเตือนช่วยถอยจอดนะครับ power outlet สองช่อง ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ นี่นะ เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ คือจริงๆผมมองมองว่ารถ พี พี วี อ่ะก็ควรจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ เพราะว่าบางทีเราขับแบบขึ้นทางชันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะได้ขับสบายๆนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้ามีสกู๊ปดักลมมาให้ด้วยนะครับ สองจุด ห้า จี ปี สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดู นะครับ นี่เปิดฝาโปร่งมาแล้วนะ คลิปไม่ตัดด้วยนะครับ ให้ชมกันแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับ สวยมากคันนี้นะ ราคา ห้าห้าเก้า นะครับ ทะเบียน เก้า กม สองสามสองหนึ่ง นะครับ ไฟหน้านี่สวยๆ ใสๆเลยนะครับ นี่นะ เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่อาจจะมี แกะบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็บอกกันตามตรงนะครับ แต่ตัวรถนะบอดี้เดิมนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลขเพจอยู่ครบนะครับ มีปั๊มลมนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส ท่อแคทอะไรยังอยู่นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo นะครับ Turbo มันก็อยู่ด้านล่างตรงนู้นนะ นะครับ ท่อแคทอะไรอยู่ครบไม่มีตัดนะ นี่เป็นกรองอากาศนะ เป็นตัว แอร์ โฟร์ นะครับ สาย แอร์ โฟร์ อยู่นี่นะครับ เครื่อง วี เอ็น Turbo สองจุด ห้า ดี โฟร์ ดี มันก็จะเป็นเครื่องเดียวที่อยู่ใน Vigo นั่นแหละครับ นี่นะครับ สายพานเดิมๆ สวยๆ รถเนียนๆนะครับ รถปี สิบสาม นะ แต่มาร์คบางจุดยังอยู่เลยนะครับ แบตก็เป็นแบตแห้งนะของ จี เอส นะครับ อันนี้นะ เป็นแบตแห้งนะครับ ยังเขียวปืดอยู่เลย แบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มเหมือนปั๊มแยกปั๊มน้ำมันอะไรปกติที่คอยกดขึ้นมานะ ตรงนี้โล่งอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะ นี่คานซ้ายขวาเดิมๆมอกอยู่ครบนะครับ เลขเพจอยู่ครบนี่ รถสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Fortuner เกียร์ Manual นะครับ ใช้งานได้จริง ขับถึกมากนะครับ ใช้งานง่ายคลัตช์นิ่มนะ Toyota นะครับนี่ เครื่องเดิมๆ ไม่มีเยอะไม่มีเปิดนะครับ ฝาโปร่งนี่เดิมๆนะครับ นี่โลโก้ทุกจุดอยู่ครบหมด เม็ดอาร์ค โรบอทอะไรนะครับ ฝาแท้ๆ ฝาเดิมๆนะครับ โลโก้ Toyota นะครับ ปั๊มลึกๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับผม อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขคานนิดนึงนะรถนะครับ เลขคานเดิมนะครับผม ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้กับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุด ห้า G ปี สิบสาม นะครับ เกียร์ Manual นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น เอ้ย ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขออภัย ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถสวยๆ คัดเกรดคุณภาพดีนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะ คันนี้ก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับ มีฟิล์ม มี rack หลังคาไฟหน้านะครับ เป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ คันนี้นะ ยางนี่ดอกท่วมๆเลยนะครับ นี่ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ ก็ต้องฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ พี พี วี คันนี้นะ ผมมองว่าราคาน่าเล่นนะครับ ห้าห้าเก้า นะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรถกระบะเรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้นะครับ วันนี้ว่าจะเข้าไปลงเก็บรถสามอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่รับชมนะครับ หรือ เอฟ ซี YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ